ไม่ต้องหมดก็ได้พอ
เออ
ดูสุดยอด
อือหือ
ดูท่านผู้ชมดู
เออ
อืม
ดู นี่คือ ดูทองคำ
เออ
ของแท้เลยเนี่ยทองคำ
ทองแท้นะ
เออ
บริสุทธิ์
บางพานสู้ไม่ได้
ขึ้นไม่เยอะขนาดนี้อ่ะ
นี้ บอกเลย
บอที่เล่นก่อนนะเม็ดใหญ่กว่านี้นี่
อือหือ
โอ้สุดยอด
นี่มาเล่นตรงนี้แล้ววันนั้นน้องสาวได้ ขนาดไหน
ดูครับ นี่วันนี้ที่พ่อได้ครับ
อือฮึ
เออ
ดูท่านผู้ชมดู
ไม่อันนี้คือ2-3
วันนะ
วัน
นี่2 วัน
เออ 2-3 วัน
ประมาณ ประมาณ2-3 วันสองสามวันได้เยอะ
แล้วนี่คือวันนี้
เอออันนี้วันนี้ก็ใส่นี่ก็มี
ขนาดนี้
นี่ของวันนี้นะครับ
ของวันนี้แล้วก็ที่ใส่ในขวดไปแล้วก็มี
ดูครับ
เออที่ว่าเล่นมาแต่เช้านะมันโทงแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูพ่อร่อนต่อโอเค
อืม
เออ
นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ นี่พ่อได้นะครับตามล่าทองพริกปากชมนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับไปเราไปดูกัน ดู
แบตเตอรี่
พ่อใช้นี่ครับ ใช้ตะกร้าครับผมตะกร้าไม้ไผ่นะครับ
เอออันนี้ตะกร้าไม้ไผ่อันนี้
ตะกร้าไม่เหมือนใครด้วยเนี่ยเอา
ตะกร้าเหมือนใครโอ้
อ้าวฮะ
ผมรู้แล้วเคล็ดลับอะไร ต้องใช้ตะกร้าไม้ไผ่
เออ อืม
ความเหมือน
เออ
ดู
ตะกร้านะ ใส่อีก2-3 วันมันก็เปาะนะมัน
อืม
ถ้าเราจับไม่ระวังมันก็
มันกรอบง่าย
มันกรอบนะ
แล้วก็เรียง
เออ
พ่อ ร่อนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ยกี่ปีแล้ว
โอ้ยร่อนมาแต่หลายปีแล้วล่ะครับ ก็บางปีก็ไม่ได้ร่อนนะ
คือถ้าเกิดน้ำไม่ลงก็ไม่ร่อนเนาะ
อืม
เออ เรา เรียกเราไม่อันนั้นเราก็มา ทำนะ
สุดยอด ท่านผู้ชม
เออ
ณวันนี้ที่ผมถ่ายทำรายการมานะครับ กับทองบางพานกับทองปากชม
เออ
การทองขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าปากชมขึ้น
ขึ้นเยอะป่ะ
เยอะฝ่า
เออ
นะครับเยอะฝ่า แล้วก็แน่นฝ่าแต่ถึงว่าทองปากชมจะสู้ทองบางพานไม่ได้เรื่องทองเนื้อก้าวนะครับ
อืม
แต่รายได้ที่จะส่งเสริมชุมชนจริงๆก็คือของปากชมนะครับเป็นอำเภอที่มีเสน่ห์ครับมีโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ มีเสน่ห์เนี่ย เป็นเมืองอำเภอเล็กๆนะครับเป็นอำเภอที่ติดแม่น้ำโขงมีภูเขารายล้อมมีทะเลหมอกนะครับเป็นประชาชนอารมณ์ <laughs> พี่น้องชาวบ้านพ่อแม่ก็อารมณ์ดีใจดีครับเป็นมิตรกับคนที่มาท่องเที่ยวนะครับ ก็ผ่านมาก็มาชมได้วิถีร่อนทอง ปากชมบ้านหาดเบี้ยนะครับ วัน
แล้วอย่างนี้อาทิตย์หนึ่งได้บาทไหม
เกิน
อาทิตย์หนึ่งอะได้บาทหนึ่งไหมร่อน
บอกส่งลูกจบปริญญาโท
เออก็ไม่ได้เออ ถ้าดวงดีก็วันเดียวก็ได้
อืม
ถ้าดวงดีจริงๆเออถ้าดวงดีจริงๆวันนั้น
คือไม่มีเป็นข่าวนะครับคือว่า พ่อบอกแล้วบาง
อ๋อ
วันนั้นที่อัน คนที่บ้านเรามาเล่นเขาได้เม็ดหนึ่ง
โอ้โห
ได้19 กรัม
อืม
เรียกเขาดวงดีเนาะ
อืม อืม
เออถ้าเออแล้วแต่เนาะ
อืม อืม
ถึงว่า
ดวงดีได้เป็นบ้า
แม่แม่ก็แม่แม่ก็ถึงถามกันว่าวันนี้ได้กี่บาท
เออ เออก็นั่นแหละ
อืม อืม
ถ้าดวงไม่ดีเราก็ได้อยู่แต่ก็ไม่เยอะนะถ้าดวงดีก็เออเยอะหน่อย
อืม
อืมสุดยอดครับผม ของจริงครับผม
อืม
โอ้ ผมรู้แล้วนะฟาร์มต่าง ฟาร์มต่างที่ว่าพ่อทำไมถึงได้ทองเม็ดเยอะๆใหญ่ๆ เนี่ยตะกร้าเนี่ยผมสังเกตมาผมดูที่ตะกร้าเนี่ย ผมว่าคนอื่นก็ใช้ตะกร้าพลาสติกแต่พ่อใช้ตะกร้าไม้ไผ่เออผมว่า มันต้องมีศาสตร์อะไรสื่อถึงกันแน่เลย
ก็ไม่รู้แหละ อืม
ดูนะครับวิธีตามล่าทองที่ปากชมนะครับหาดเบี้ยครับผม สุดยอดเลยครับตื่นเต้นทุกเรียงครับแล้วขึ้นทุกเรียง ไม่ได้ใส่ไว้นะครับถ้าผู้ชมใครมาเรามาถาม
เออ
ชาวบ้านได้ว่าผมมาใส่ไว้ให้หรือเปล่านะผมไม่ได้มาใส่ให้นะครับเป็นวิธีกันจริงๆครับแต่ว่าสื่อไม่ได้ออกแค่นั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่เขากำลัง ชาวบ้านบอกผู้ใหญ่เนี่ยครับ
ทำที่ท่องเที่ยวกำลัง
ทำที่ท่องเที่ยวนะครับ
เปิดที่ท่องเที่ยว
เปิดท่องที่ท่องเที่ยวผมก็เลย วิธีนี้มันเป็นสายเดียวกับเราเราก็มาถ่ายให้เพื่อนได้ชมครับผม เพราะว่า
อืม
ชาวบ้านจะเห็นแบบ ได้กันจริงๆอ่ะ
เออ
แล้วเป็นการที่หาทองกันแบบธรรมชาติจริงๆอ่ะ
เออ
สุดยอดเลย ผมตามล่าทองมาทั่วประเทศก็เนี่ยครับทองปากชมเนี่ยครับขึ้นดี แต่ว่าทองก้อนบางพานยอมรับว่าบางพานอาจจะได้ทองก้อนใหญ่ แต่ว่าขึ้นตามเรียงขึ้นทุกเรียงประมาณเนี้ยผมว่าปากชมเนี่ย ถือว่าจัด สุดยอด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเรามาดูกัน โหหมานจริงๆเรา ไม่ผิดหวังกับการที่ได้มาตามล่าทองที่ปากชมครับผม เป็นวิถีชีวิตนะครับหาอยู่หากินนะครับ คือ พ่อพ่อแม่แม่แถวเนี้ยก็จะไม่มีที่นานะครับคือที่ติดภูเขาก็จะส่วนมากก็เป็นพื้นที่ราบสูงก็จะ
ทำไร่ทำสวน
ทำสวนหลังจากน้ำลดก็จะมาทางนี้ครับ
ต้นทอง
ร่อนทอง คือทองขึ้นเยอะแต่ว่าไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่ เดี๋ยวใครดูครับผม ดูพ่อนะครับ ตามกันไปดูครับผม สุดยอด มาไม่เคยได้ ไม่เขาเรียกว่าอะไรสะออนนะ สนุก ตื่นเต้น มีความสุขไปกับพ่อพ่อแม่โดยที่ได้เราเห็นเขาได้เราดีใจครับเป็นวิธีครับผม ดู โอ้โห มาดูกันนะครับ ผมว่าต้องโดนบ้างแหละระดับรุ่นนี้ พ่อเนี่ย โอ้เขย่าแล้วเขย่าแล้วดูผมเห็นแล้วบานเลย
นี่ ขึ้นมาแล้วนี่เห็นหมดนั่น
นั่นนะเห็นไหม
โอ้มา
เห็นไหม
โอ้โห
อืม
พ่อหยุดก่อนพ่อเขย่าให้เห็นพอหยุดนะ
เออ
ท่านผู้ชมดูขึ้นวันนี้ แล้วก็ดูจากที่ผมถ่ายทำมาจากบางพานะครับแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมเปรียบเทียบกับ
อืม
ที่ปากชมเอา ดูเป็นไงปากชมขึ้นวันนี้ทุกเรียงครับผม
ขึ้นเรียงแบบ ทุกเรียง
อืม
สุดยอดจริงๆโอ้โห
ไม่มากก็น้อยโอ้โห
โอ้โห
เออก็
ดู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 
โอ้โห
อันนี้
ดูดิพอหยุดโอ้โ
โอ
เออ
้
ห
ย
นี่
อะไรมันจะขนาดนี้ ท่านผู้ชม นี่มันของจริงครับของจริง
เออ เออของจริงนี่แหละเออ
ผมไม่มาใส่ไว้นะโอ้ย
โอ้ยใครจะมาใส่เนาะก็นี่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 ไปคูตรงนี้แหละ
ดูดูดู ดู
โอ้โหสุดยอด
เออ
ไม่มีใครได้เห็นครับมาชมนะโอเค
ดูเรียงเดียวนะอ่ะ
สุดยอด
เอออ่ะ
เรียงแบบ
ถ้าท่านอยากจะเห็นทองคำที่ว่าประเทศไทยเรามีทองตรงไหนต้องติดตามผมไว้นะครับผมจะตามล่าให้ท่านชมได้ชม
เออ
โอ้
แล้วก็ล้างลงนี้
สุดยอดเลยอ่ะ
เออแล้ว
โอ้โหสะออนอ่ะ
น่าจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยก้อนเป็นเกล็ด
ก้อนเล็กมัน
โอ้โห
ใหญ่
เออถ้าดวงดีก็ได้เยอะเออเออ
ยอด
โอ้ดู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 
โอ้โห
นี่
ดู
วันเป็นบาทอ่ะ วันเป็นบาท
<laughs>
เออวันหนึ่งเป็นบาทจริง
ถ้าดวง
เออถ้าดวงเออ
แล้วคิดดูเรียงขึ้นวันนี้เรียนถามว่าจะได้ไหม
เออ
พอ
ๆอ๋อเดี๋ยว
หยุดก่อนผมขอถ่ายโอ้สวยมาก
เออเออเนี่ยเออ
หยุดกันนะหยุดกัน
โอ้ดูแต่ละเกล็ดเด้อ หลายเกล็ดมากอะ
โอ้สุดยอด สุดยอด
เออ
ใจเต้นแทน ผมถึงว่าเฮ้ยชาวบ้านนี่ก็ลมดีใจเย็นนะคือพูดจานิ่มนวลไพเราะน่าฟังแล้วก็โอ้โหสุดยอด
เออ เออ
แล้วทองเลย
เออแม่ขนาดนี้เราก็
ดู
หยิบไว้ส่วนนั่นแหละ นี่
โอ้โห
<laughs>
โอ้
อืม
นี่เนี่ยนี่ก็โอ้โหหลายเกล็ดนะ
เออนึกว่า
โหสุดยอด โอ้โหของจริงครับผม
เออของจริงเลยเออ
<laughs>
เออ
ก็แม่บอก ส่งลูกเรียนได้อะ
เออ
โอ้เป็นไง ดู
เออ
แล้วอะไรนี่ก็ใช้ประหลอดจับอีกทีนึงเหรอ
เอออันนี้
อันนี้คือแตะขึ้นเลย
เออแตะใส่นั่นไว้เลยอันนี้ตอนนี้เวลาเรานั่นเราก็ประหลอดจับเลย
แต่ว่าอันเนี้ย
อย่างชิ้นใหญ่จะจัดก็พ่อบอกว่าจะเก็บใส่ขวดไว้เลยอันไหนก็อันไหนที่ไม่จัดก็
เออ
อย่าถอยหลังด้วยอย่าถอยหลัง
เออ เอาอันเออ เออ นี่เราก็ จับหน่อยเออเอา
คือ นี่ครับ
ใส่ไว้นี่ก่อนนะ
โอ้สุดยอด
อ๋อ เอา
โอ้
โอ้โห หลายเม็ดแม่
เออได้หลายเม็ดอยู่5-6 เม็ด เออ
5-6 เม็ดแล้วเม็ดใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โห
จ้า
<laughs>
โอ้สุดยอดเลย
เออ
โอเคครับ
พ่อ
เป็นวิถีชีวิตนะครับนี่ครับฝั่งนู้นฝั่งลาวนะครับผู้ชมฝั่งลาว
ทองใส่กัน
ฝั่งนี้ฝั่งไทยเราอยู่ตรงแม่น้ำโขง
เออ เออ
พ่อแล้วตรงนี้น้ำเวลาน้ำมาน้ำท่วมไหม
นี่น่ะเราอยู่นี่บอก
หมดทั่วหมด
เนี่ยไอ้บนเทิกเนี่ย
บนเทิกนี่แหละ
เออท่วมทาง
ท่วม
เดือน
ถึงนู่นไหม
เออถึงนู่นถึง
โอ้นี่ครับ
ถึง
นู่นลาวนะครับ
ต้นตะขบนู่น
ฝั่งนู่นลาว
ถึงต้นตะขบนู่นถ้าช่วงน้ำมา
เออถ้าช่วงน้ำเดือน8เดือน9 นะ
นี่ ก็ใครอยากจะมาชมวิถีชีวิตที่นี่ก็มาได้นะครับ
เออ
ตั้งแต่ธันวายันเมษาแล้วก็ดูกรมอุตุด้วยว่าน้ำโขงมันลด
เอานี่เด้อ ทองนะเนี่ยขุดตรงนั้นแหละฮัน
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าตามล่าทองปากชมหาดเบี้ยครับโอเค